สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมกราคมนะคะ ปากหลังของเดือนนะ ราศีกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นเป็นปัญหาของราศีกันนะคะ วันที่ เราดูตั้งแต่วันที่ 20 นะคะ วันนี้วันที่ 20 แล้ว 20 ถึงวันที่ 31 เดือนมกราคมนะคะ หมอต้องขออภัยมาช้ามากๆ ด้วยภารกิจของหมอมันเยอะจริงๆ หมอพยายามแล้วนะคะ แต่พยายามแล้วแต่ก็ยังไม่ทันอยู่ดีนะคะ ต้องขออภัยจริงๆสำหรับลูกดวงที่รออยู่นะ ราศีกันนะคะ เกิดตั้งแต่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะธาตุดินปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ มาเรามาดูกันเลย ความรักของราศีกันตอนนี้ เป็นแบบไหน ขอดูหน่อยนะคะ ดวงไพ่เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะ อาจจะสลับกันได้ด้วยนะคะ ดวงของคนสองคนนะคะ ที่เข้ามาดูกันนะ สลับกันได้นะจ๊ะ ฉะนั้นอันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะ ถ้าใครต้องการดูส่วนตัวทักไลน์มาหาหมอได้นะ เดี๋ยวหมอจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้ลิงก์นะคะ ใต้ คลิปวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็ทักไลน์มาหาหมอได้นะคะ มาขอดูหน่อยนะคะ ราศีกัน The Tower โอ้ปีใหม่มา ปีใหม่มา The Tower ขึ้นมาเลย The Tower แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Hangman Wheel of Fortune และ 4 เหรียญนะคะ ชาวกันขา ทีนี้เรามาดูหน่อยซิว่า คนรักของชาวกันเป็นไปในทิศทางไหน ขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะ Queen of Cup The Moon สามไม้ The Emperor และ Page of Pentacles ทีนี้ขอดูอดีตของคุณทั้งสองคนหน่อยนะคะว่าเป็นแบบไหนกัน อดีตของคุณทั้งคู่ สี่ไม้ มีความสุขกันอยู่นะ แต่ก็แบกปัญหา ความหนักหน่วงนะคะ9ถ้วย Nine of Swords และ6ไม้มา อันนี้คืออดีตนะคะ เรามาดูกันความรักของคุณกันนะคะ ด้วยความที่ว่า คุณกันนะคะอาจจะมีเรื่องราวของการจบการพังเลิกลาหย่าร้างกันไปในเรื่องราวของความรักนะคะช่วงปีใหม่เปิดปีใหม่มานะคะเจอเรื่องราวของการเลิกลาหย่าร้างกันเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะเลิกมาก่อนปีใหม่แล้วก็ได้นะคะมีเรื่องราวของการเลิกมาปีใหม่ขอเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่ดีคุณกันบอกว่าปีใหม่ขอเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของความรักที่ดีๆนะคะอยากใช้ชีวิตใหม่อยากเริ่มต้นใหม่ ในการ เดินทางในชีวิตแม้กระทั่งเรื่องราวความรักหรือเรื่องราวของการใช้ชีวิตทุกอย่างนะคะอยากเริ่มต้นใหม่ ความรักที่ผ่านมามันเป็นความรักที่เก็บไว้ในใจอยู่เสมอนะคะแต่เลือกที่จะจบดีกว่านะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนรักนะคะอาจจะ คนรักของคุณกันนะคะอาจจะไม่ได้ลงมาแก้ไขในเรื่องราวที่เป็นปัญหาหรือเป็นประเด็น เลือกที่จะนิ่งเงียบเงียบแบบนิ่งเฉยปัญหาอะไรไม่ได้ลงมาแก้ไข อยู่นิ่งๆในมุมของตัวเองรู้ทุกเรื่องแหละแต่เลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้น ตัวคุณกันเองอาจจะมีความรู้สึกว่าคือไม่ไหวแล้วถ้าเธอจะทำแบบนั้นฉันขอเลือกที่จะจบ ดีกว่าแล้วก็เริ่มใช้ชีวิตในมุมของตัวเองแบบใหม่ อยากเจอสิ่งที่ดีๆมีความสุขอยากเจอคนรักที่ดีได้มีการอยู่ด้วยกันแบบเป็นคู่ชีวิตที่ดีๆแบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้าหากคนรักไม่ทำอะไรเลยไม่เลือกที่ทำอะไรเลยตัวของ คุณกันเองอาจจะเลือกที่จะถอยห่างออกมานะคะเลือกที่จะจบปัญหาทุกอย่างแล้ว ปล่อยให้โชคชะตาแล้วแต่ฟ้ากำหนดเลยว่าอะไรจะเป็นยังไงฉันจะอยู่อย่างนี้ฉันก็จะไม่ทำอะไรเหมือนกันเลือกที่จะจบแล้วขออยู่นิ่งๆในที่ของตัวเองแล้วนะคะไม่ทำอะไรไม่แก้ไขอะไรแล้วเหมือนกันถ้าเธอเป็นแบบนั้นฉันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันคือพอแล้วฉันก็เหนื่อยแล้วเลือกที่จะอยู่นิ่งๆในที่ของฉันดีกว่านะคะ แล้วแต่วงล้อแห่งกาลเวลานะคะจะหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะเป็นก็เป็นนะคะแต่ถามว่าคุณกันยังรักคนรักอยู่ไหมคุณกันยังรักคนรักอยู่นะคะเธอคือดวงใจของฉันเธอยังเป็นความรักที่ฉันยังเก็บไว้ในใจเสมอฉันยังกอดเก็บความรู้สึกนี้ไว้กับเธอเธอยังคือทุกอย่างของฉันในความรู้สึกแต่ฉันเลือกที่จะจบดีกว่าเพราะว่าฉันอยากที่จะเริ่มต้นอยากจะมีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องเป็นครอบครัวเป็นเรื่องราวของการ ผูกพันแต่งงานมั่นหมายหรือเรื่องราวของการ เจอสิ่งที่ดีๆหรือสิ่งที่ใหม่ๆอยากมีความสุขในแบบที่สมควรที่จะเป็นแล้วนะคะประมาณนั้นอยากเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่ว่างั้นเถอะนะคะ ทีนี้ คนรักของคุณกันนะคะ ตอนนี้อาจจะมีเรื่องราวของ เขาคิดถึงในเรื่องราวของความรักนะคะชาวสองทั้งหลายนะคะที่คุณเข้ามาดูกันเนาะ อาจจะมีเรื่องราวของกำลังคิดถึงเรื่องราวของความรักอยู่กำลังพิจารณาในเรื่องราวของความรักนั้นอยู่ความรักรู้ว่ามันเป็นเรื่องราวของความที่เกิดความไม่แน่นอน มีความสงสัยลังเลกันอยู่ในเนื้อเรื่องนั้น การที่ความรักนี้มันเป็นเรื่องราวของคน3คนนะคะเป็นเรื่องราวของคน3คนยังพัวพันกันอยู่แบบนี้นะคะก็ไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้นะคะจึง ได้แต่เลือกที่จะนั่งนิ่งๆเฝ้ามองความรักนั้นอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะคิดถึงคนรักที่อยู่ไกลนะคะได้แต่เฝ้าคิดถึง เสมอ เวลาที่ว่างจากงานนะคะที่ไม่มีเรื่องราวของงานอะไรเข้ามา ให้คิดเนี่ยเขาก็จะนั่งคิดถึงเรื่องราวของความรักนะคะที่มีกับคุณกัน แต่ด้วยความที่เขามีอีโก้มีมาดมีฟอร์มนะคะเขาจึงเลือกที่จะนิ่งๆเฉยๆรู้ทุกเรื่องแหละแต่ไม่ได้แก้ไขเพราะว่าอะไรเพราะมีมาดมีฟอร์มมีอีโก้ในมุมของตัวเองนั่นแหละนะคะ ถามว่าเธอคือความรักของฉันไหมเธอก็คือความรักของฉันเธอคือคนที่ฉันเฝ้ามองและ อยากที่จะ ได้มาซึ่งความรักอยากที่จะให้เธอเป็นคนที่ฉัน คือเหมือนกับว่าอยากได้มาเป็นดวงใจของฉันนั่นแหละนะคะแต่ด้วยความที่ว่า มันมีเรื่องราวของความสงสัยในเรื่องราวของความรักนะคะจึงทำให้มันมีปัญหา มีประเด็นตรงนั้นเลือกที่จะยืนนิ่งๆในที่ของตัวเองแล้วเฝ้ามองความรู้สึก ที่เกิดขึ้นในใจของตัวเองนะคะดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหลายที่ผ่านมาว่าจะทำยังไงนะคะเป็นแบบนั้น ด้วยความที่ว่าคนรักของคุณกันอาจจะมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะมันอาจจะมีด้วยความที่เขาเป็นเจ้านายหรือทำงานที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่มีลูกน้องมีบริวารหรือต้องดูแลนะคะอาจจะเป็นคนที่ อยู่ในตำแหน่งสูงๆนะคะด้วยความที่เขามีมาดมีฟอร์มของเขา เขาก็เลยอาจจะมา ลงมาลุยเรื่องความรัก เต็มที่เลยก็ไม่ได้เขาก็มีมาดของเขาประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ด้วยความที่อดีตของคุณทั้งคู่นะคะเป็นความรักอาจจะบางคู่บางคนเป็นความรักที่เป็นครอบครัวมาแล้วก็ได้บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ยังไม่ทันได้แต่งงานกันนะคะรอการแต่งงานอยู่ด้วยกันไปก่อนแต่รอการแต่งงานกะว่าปีใหม่แล้วเนี่ยจะมีเรื่องราวการไปขอมั่นหมายแต่งงานกันทีนี้ ด้วยความที่ว่า เราพยายามที่จะประคองความรักซึ่งกันและกันมาได้ระยะหนึ่งนะคะอาจจะมีเรื่องราวของการที่อยู่ด้วยกันแล้วมันเจอเรื่องราวของ ความหนักความเหนื่อยนะคะเรื่องราวของการที่สู้ปัญหานั้นมาด้วยกันหนักและเหนื่อยพอสมควรแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า จะทำยังไงกับปัญหาที่ฉันเจอนะคะ ทั้งสองคนเลือกที่จะถอยห่างกันและกันนะคะ อาจจะมีการทำอะไรแบบด่วนๆทำแบบไม่ได้คิดแล้วมันมีความพลาดพลั้งในเรื่องราวของการทำแบบด่วนๆเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะ จึงทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ นะคะ มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ แล้วก็เลือกที่จะนิ่งเงียบในที่ของตัวเอง อยู่ในมุมของใครของมัน safe zone ของใครของมันเลยแบบนั้นนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆ ยื่นให้กันอยู่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ อาจจะยังมีความรู้สึกดีๆ ที่ยื่นให้กันอยู่และอาจจะยังมีเรื่องราวของพยายามที่จะทำสิ่งดีๆให้กับกันและกันอยู่นะคะ ด้วยกันที่ ยังมอบสิ่งดีๆให้กันอยู่นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น นะคะ ก็เป็นอดีตของคุณ ทีนี้มาดูซิว่า คุณกันนะคะ ถ้าคุณกันบอกคนรักของคุณกันได้ คุณกันจะบอกคนรักของคุณว่ายังไง สถานการณ์นะคะ มีความนิ่งเงียบ เลิกลากันไปแล้วนะคะ แยกกันอยู่ในมุมของใครของมันนะคะ เพื่อที่จะ อยากที่จะเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆนะคะ คุณกันอาจจะบอกว่ารอเรื่องราวของการแต่งงานบางคนนะคะ บางคู่บางคนนะ อาจจะรอเรื่องราวของการแต่งงาน แต่ว่าก็ยังไม่มีเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นสักทีนะคะ มันมีเรื่องราวของ น่าจะเป็นไปได้ยากจึงเลือกที่จะจบแล้วก็อยู่ในมุมของตัวเองก็ได้นะคะ ประมาณนั้นสำหรับคู่ที่ยังไม่แต่งนะ แต่คู่ที่แต่งแล้วก็บอกว่าอยากที่จะเดินทางในมุมของตัวเองนะคะ อยากที่เจอสิ่งใหม่ๆ ขอดูหน่อยค่ะ ถ้าหากว่าคุณกัน พูดกับคนรักของคุณได้ พูดกับชาวสองนะคะ ชาวสองทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้นะคะ ถ้าหากคุณกันพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร ขอดูหน่อยนะ Strength Eight of Cup King of Swords The Hermit แล้วก็ Eight of Swords คุณกันบอกว่า ความรัก ที่เรามีให้กันน่ะ รู้ว่าต่างฝ่ายต่างรักกัน ฉันรักเธอ เธอรักฉัน ก็รู้นะว่าความรักที่เธอมีให้ฉัน ฉันก็รู้ ฉันก็รักเธอ เธอก็รักฉัน เราสองคนต่างฝ่ายต่างรู้กันดีนะคะ ว่าอะไรคืออะไร เธอก็เก่ง ฉันก็เก่งนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้ทันกันด้วยนะคะ ตอนนี้ฉันเองเลือกที่จะนิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของฉัน อาจจะมีการบล็อกนะคะ คุณการอาจจะบล็อกคนรักไปแล้วก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในพื้นที่ของฉัน แล้วก็พักเหนื่อยพักยกในมุมของฉัน ฉันอาจจะตั้งกำแพงเกิดขึ้นในใจในมุมของฉันค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเธอจะเข้ามา ตอนนี้ฉันคงปิดกั้นความรู้สึกแล้ว เหนื่อยที่จะต้องมา รับปัญหาเหล่านั้นถามว่ารักไหมรักค่ะแต่เลือกที่จะปิดกั้นตัวเองปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นในมุมของตัวเองถึงแม้ว่ามันยากมันเหนื่อยแต่ฉันก็จะพยายามสู้ทนนะคะลำบากแต่ฉันก็จะพยายามทำให้ได้ถ้าฉันจำจะต้องอยู่คนเดียวในพื้นที่นี้ถ้าหากเธอยังไม่กลับมาหรือเธอยังไม่มีการเคลียร์อะไรที่ชัดเจนฉันเลือกที่จะจบและอยู่ในมุมของฉันดีกว่าอันนี้คือคุณกันบอกนะคะ บล็อกกันไปแล้วก็มีนะส่วนมากจะเป็นการบล็อกกันไปเยอะนะคะคนที่ยังไม่ได้บล็อกก็อาจจะปิดกั้นหัวใจนะคะไม่บล็อกแต่ปิดกั้นหัวใจเลยก็ได้นะคะเพราะว่า รอให้เกิดคนรักของคุณกันเคลียร์คุณรักคุณกันไม่เคลียร์สักทีนะคะก็เลยกลายเป็นว่าคือด้วยความที่ว่าชาวช่องของเราทั้งหลายแหละอาจจะมีเหตุผลของเขานะคะที่มันเคลียร์ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งที่เคลียร์ยากนะคะฉะนั้นเคลียร์ไม่ได้คุณกันก็เลยบอกว่าถ้าเคลียร์ไม่ได้ฉันก็เลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของฉันตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่า ถ้าคนรักนะคะชาวส่องของคุณกันเข้ามาดูเข้ามารับชมรับฟัง ถึงเรื่องราวของความรู้สึกของคุณกันนะคะ ทีนี้ชาวส่อง อยากบอกคุณกันนะคะอยากจะบอกอยากจะ ตอบโต้คำถามไปจะตอบโต้ว่ายังไงขอดูหน่อยซิขอดูหน่อยนะคะ6 ดาบนะคะ6 เหรียญ The Judgment 3 ถ้วย เอา แล้วก็ The World นะคะ คนรักของคุณกันบอกว่าการที่เธอเดินจากไป ฉันรอฟังข่าวสารนั้นอยู่เสมอ ฉัน อาจจะรู้ตัวว่าสิ่งที่ฉันทำคือความรักที่มีให้ มันเป็นเรื่องราวของความรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นหรือฉันแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นไปเนี่ย ฉันก็รู้ว่าสิ่งที่ฉันทำมันก็ไม่ได้มีมันไม่ได้ดีกับเธอเลยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจเธอยังเป็นความรักเป็นความหวังในใจของฉันอยู่เสมอเธอยังคือ ความสุขที่ฉันมีนะคะ แต่ด้วยความที่ว่ามันมีความผิดพลาดในเรื่องราวของการทำอะไรแบบด่วนๆ ทำไปไม่ได้คิดจึงเกิดเรื่องราวของความรักสามเศร้าเกิดขึ้น ฉันก็รอฟังข่าวสารเธออยู่นะคะรอดูเรื่องราวของเธออยู่เสมอแต่บางครั้งถ้าเธอบล็อกฉันฉันก็มองไม่เห็นนะคะ <laughs> นะบล็อกก็มองไม่เห็นละค่ะนะคะก็ไปหา โซเชียลเพื่อนๆไปติดต่อเอานะคะถ้าบล็อกเรามองไม่เห็นนะ อาศัยเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเนาะทีนี้ถามว่า คนรักของคุณกันก็ทำนองว่า ฉันก็ติดตามรับฟังนะคะรอฟังข่าวสารของเธอคิดถึงเธอ ฉันรู้ว่าฉันผิดนะคะแต่ฉันก็ยังมีเธออยู่ในความรักยังมีเธออยู่ในความหวังเธอคือความสุขสมหวังของฉันบางคนนะคะอาจจะติดต่อกับแฟนต่างชาตินะคะ มีเรื่องราวของการที่ ไม่สามารถเข้ามาใกล้กันได้เพราะความห่างไกลกันระหว่างต่างชาตินะคะเมื่อถึงวาระเวลานะคะ The World คือเรื่องราวของต่างชาตินะคะการบินข้ามประเทศด้วยก็ได้นั่งเครื่องบินไปก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องราวของการที่ถ้ามีโอกาสนะคะจะไปหาจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาเธอก็ได้นะคะเพราะว่าความคิดถึงเธอบล็อกเธอกั้นฉันฉันไม่สามารถที่จะรู้เรื่องราวข่าวสารเธอได้เลยนะคะบางครั้งพื้นที่ระยะไกลกันมันทำให้ความรักห่างเหินด้วยนะคะ มันติดต่อไม่ได้ไม่พอยังมาเจอเรื่องราวของบล็อกนะคะไกลกันด้วยบล็อกกันด้วยติดต่อไม่ได้เลยทีนี้เกิดอารมณ์ที่แบบโอ้ มันแก้ไขไม่ได้มันเคลียร์กันไม่ได้นะคะเพราะว่าไกลกันไม่พอบล็อกกันไปอีกนะคะ เธอยังคือความสุขของฉันเธอยังคือ ความ มีความหวังความสุขสมหวังของฉันยังอยู่ที่เธอนะคะแต่ก็ยังเคลียร์ไม่ได้อยู่ดีนะคะ <laughs> คุณกันคนรักของคุณกันนะคะยังเคลียร์ไม่ได้อยู่ดีนะคะ ไพ่อาจสลับกันได้นะอาจจะเป็นคุณกันเองที่เป็นฝ่ายเป็นนะคะหรือคนรักของคุณกันนะคะฉะนั้นสลับกันเองนะ เพราะเป็นไพ่มันเป็นตัวสลับกันได้นะคะไวเบอร์ซ่านะคะฉะนั้นสลับกันเอาเนาะ มาทีนี้อนาคตของคุณทั้งคู่ จะเป็นยังไงขอดูกันหน่อยสิอนาคตของคุณทั้งคู่นะคะ The Sun Queen of Wands จะไป อ่านแล้วก็อ่าน นะภาษาอังกฤษ <laughs> มันไม่ค่อยจะเก่งนะคะ แล้วก็10ดาบนะคะKing of Wands แล้วก็10 9 9 9ไม้นะคะ เรื่องราวของอนาคตของคุณทั้งคู่นะคะ ถามว่า อยากจะมีความสุขด้วยกันนะคะอยากจะมีความสุขด้วยกันแต่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะคุณสองคนเป็นคู่กันนะมี Queen of Wands และ King of Wands คุณสองคนเป็นคู่กันนะคะอยากจะหันหน้าหากันอยู่นะแต่มันมีความเจ็บปวดคั่นกลางระหว่างความรู้สึกของคุณจึงเลือกที่จะนิ่งเงียบในที่ของใครของมันทั้งที่คิดถึงกันรักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมามันเป็นความเจ็บปวดนะคะเหนื่อยล้ากับความรู้สึกนั้นจึงเลือกที่จะนิ่งในที่ของตัวเองนะคะรักกันเป็นคู่กันด้วยแหละนะคะควีนทั้งคู่ทั้งคิงทั้งควีนอ่ะควีนไม้คิงไม้คุณเป็นคู่กันแต่ คุณเลือกที่จะห่างจากกันเพราะว่า ความเจ็บปวดในจิตใจนั่นแหละค่ะจึงทำให้คุณต้องห่างกันเนาะ แล้วก็ คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาในเรื่องราวของความรักในวันข้างหน้าแต่ตอนนี้นะคะก็ยังนิ่งเงียบกันอยู่ในโซนนี้นะคะยังอยู่ในพื้นที่นี้เพราะว่า คุณสองคนเป็นคู่กันหมอมองว่าคุณสองคนเป็นคู่กันนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาหากันได้เพียงแค่ความเจ็บปวดในหัวใจมันเป็นตัวขั้นกลางระหว่างคุณสองคนความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามันเป็นตัวที่ บ่งบอกถึงเรื่องราวของความรู้สึกจึงทำให้คุณนิ่งเงียบกันไปก่อนนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะหมอคิดว่าคนที่รักกันนะคะไม่ว่าจะอุปสรรคปัญหามันมากมายขนาดไหนถ้าคุณคู่กันแล้วยังไงไม่แคล้วกันอยู่ดียังไงก็ต้องกลับมาหากันค่ะนะคะอันนี้ดวงโดยรวมของราศีกันนะใครฟังแล้วมันใช่มันตรงก็สามารถเอาไปมิกใช้ได้นะคะแต่ถ้าอยากรู้ส่วนตัวโดยตรงจริงๆให้แอดไลน์มาหาหมอนะ ที่เบอร์โทร 0884531019 ค่ะเบอร์โทรนะคะ 0884531019 นะ หมอดูดวงตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทุกวันยกเว้นวันพระนะคะหมอไม่ได้ดูวันพระนะให้ครูบาอาจารย์ท่านพักผ่อนนะคะแล้วก็ ใครอยากให้คนรักนะคะกลับมานะคะทำยังไงแล้วก็แล้วนะคะ คนรักไม่กลับมาทักมาหาหมอนะคะหมอมีวิธีช่วยคุณนะแต่ต้องทักมาดูดวงก่อนนะเพราะบางคนถามหมอมาเลยว่าคนรักจะทำยังไงให้เขากลับมาคะทีนี้พอหมอบอกไปปุ๊บหมอถามรายละเอียดคุณดันโกรธหมอซะงั้นนะคะฉะนั้นเราต้องเปิดดวงดูกันก่อนนะคะแล้วก็ฟังเหตุฟังผลของหมอก่อนที่จะโกรธหมอนะคะทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันนะคะพอเวลาเราไม่ดูดวงด้วยกันพอหมอถามไปคุณฟังปุ๊บคุณโกรธหมอซะปิดไปซะงั้นนะคะฉะนั้นเราเอามาดูดวงกันก่อนนะคะดูดวงกันแล้วเหมาะสมที่จะดึงคนรักกลับมาไหมค่อยว่ากันอีกทีนะคะฉะนั้นหมอจะไม่ตอบนะคะถ้าใครทักมาถามว่าดึงคนรักยังไงคะหมอจะไม่ตอบคุณนะคะจนกว่าคุณจะเข้ามาดูดวงและทำความเข้าใจกับหมอก่อนนะคะ แล้วก็ คนไหนนะคะที่คิดว่ารักแล้วมันเลิกไม่ได้สักทีอยากที่จะเลิกนะคะก็ทักมาหาหมอได้นะคะหมอมีบท ถอนคำสัญญาสาบานให้นะคะอาจจะไปผูกพันมั่นหมายอดีตชาติไว้รักกันทำไมอยากเลิกเลิกไม่ได้สักทีทำไมความรักมันยังวนเวียนอยู่ในหัวก็ทักมาหาหมอนะคะมาดูดวงกันว่าเป็นไปในทิศทางไหนนะคะมันจะมีเกณฑ์กลับมาได้ไหมหรือจะต้องเลิกจริงๆถ้าอยากเลิกอยากรักแล้วรักแล้วมันเลิกไม่ได้ก็ทักมาหาหมอนะคะเราจะมีบทสวดนั้นถอนให้คุณนะคะให้คุณไปสวดมนต์เองนะคะแล้วก็ คนไหนนะคะที่มีความรักที่มันเครียดมากไม่รู้จะพูดกับใครระบายกับใครไม่ได้นะคะก็มาระบายที่หมอนะคะทักมาดูดวงกันและหมอจะให้คำแนะนำบอกกล่าวชี้ทางออกให้คุณนะคะอย่างสบายใจคนไหนร้องไห้มา หมอให้หัวเราะกลับไปนะคะฉะนั้น คนที่ไหนคนไหนที่ทุกข์นะเครียดนะคะทักมาหาหมอได้นะจ๊ะหมอจะช่วยเหลือคุณนะคะเป็นศิรานีรับฟังเรื่องราวของคุณบอกกล่าวหนทางให้คุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆกับ FC นะคะทั้งคนเก่าและคนใหม่ขอบคุณมากๆจากใจหมอเพ็ญจริงๆนะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และรับฟังวิดีโอจนจบคลิปรวมทั้งรับฟังโฆษณาของหมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆจากใจหมอเพ็ญจริงๆหมอเพ็ญอาจจะเป็นคนไม่หวานนะคะเป็นคนที่แข็งๆตรงๆใครดูดวงกับหมอจะรู้จักหมอนะคะว่าหมอเป็นคนแบบไหนนะหมอเป็นคนที่ตรงๆอ่านไพ่ก็อ่านตรงๆนะคะแต่เอาความจริงมาพูดกันนะคะไม่อยากให้ไม่อวยใครนะคะถ้าอวยไปแล้ว มันไม่ใช่ความจริงมันจะทำให้คนคนนั้นต้องไปหลงในความรู้สึกว่าผิดๆนะคะฉะนั้นใครอยาก เอาแบบแรงๆนะคะเอาแบบตรงๆทักมาหาหมอนะหมอจัดให้นะคะตรงๆไม่อวยใครนะคะฉะนั้นขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการคอมเมนต์นะคะหมอเข้าไปดูในคอมเมนต์ของช่องนะคะหมอยิ้มทุกคนที่ให้กำลังใจหมอหมอขอบคุณมากๆฟังทุกคนอ่านทุกคนนะคะแต่หมออาจจะตอบคำถามไม่ทันเพราะด้วยความที่ว่าหมอไม่มี เขาเรียกอะไรนะคนตอบคำถามให้อะค่ะหมอต้องมานั่งตอบเองทำเองหมดมันก็เลยทำให้หมออาจจะช้าหรือตอบไม่ทันด้วยต้องขออภัยจริงๆแต่หมอเข้าไปอ่านทุกคนแล้วกดหัวใจให้นะคะขอบคุณมากๆจากใจหมอเพ็ญนะคะสวัสดีค่ะ